ดูพระสวยพระงามกันก่อนนะครับ พระสามองค์นี้ แท้ทุกองค์นะครับ ดูก่อนนะครับ เอาพระแท้มาให้ดู ให้ดูให้ชมกัน นะครับ พระแท้นะครับพระ แท้เลยปีศูนย์ห้า แท้ๆเลยนะครับ วัดระฆัง ดูเม็ดดูมวลสารดีครับ ขนาดค่ากรอบอยู่นะครับเนี่ย สามวงนี้สุดยอดนะครับ ทีนี้ถ่ายสามองค์เลย นะครับ สวยงามเป็นพิเศษ นะครับ ดูช้าๆนะครับ ปีศูนย์ห้าทองสำริด ผสมทองคำ นะครับ ผสมทองคำ ปีศูนย์ห้าผสมทองคำทุกองค์นะครับ ตัวนี้วัดระฆังก็มีทองคำด้วยนะครับ มีดินจิตโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าเจ็ดสระ นะครับ ดูสิครับ ถ้าของแท้ดูยังไงมันก็นุ่มตานะครับ มันก็มีก่อนมีเก่ามีมิติ มีพุทธศิลป์ สวยงามแท้ๆเลยนะครับ สำริดผสมทองคำ ครับ องค์นี้ใส่กรอบแหลมมันก็เหมือนกับหน้าแหลมนะครับ องค์นี้ใส่กรอบหัวมนแต่เป็นเตารีดหัวแหลมเหมือนกันแต่มันกรอบมนก็เลยหัวมนนะครับมันก็เลยหน้าใหญ่นะครับ สำริดผสมทองคำ พระแท้ดูกันก่อนนะครับสามองค์เลยนะครับ สมเด็จนี่ก็สุดยอดนะครับ สมเด็จจะมีหูลางๆนะครับมีหูลางๆนะครับ สำริดผสมทองคำ มี ลาย ด้วยนะครับตรงนี้มี ลายด้วยนะครับมี ลายน้ำด้วยนี่ตรงกรอบนะครับ สวยจริงๆนะครับ สามองค์นี้สุดยอดนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ